อนุตตรังอภิสัมโพธิงสัมพุชิตวาตถาคโต ปะทมังยังอเทเสติธรรมจักกังอนุตตรัง สัมมะเทวะปวัตเตนโตโรเกอปติวัตติยัง ยถาขาตาอุโภอันตาปฏิปติจามัชฌิมา จตุสวาริยสัจเจสุ จตุสวาริยสัจเจสุวิสุทธังญาณทัสสนัง จตุสวริยสัจเจสุวิสุทธังญาณทัสสนัง เทสิตังธรรมราเชนะ สัมมาสัมโพธิจิตานัง นาเมนะ วิสุทธังสุตัง ธรรมจักกัปปวัตตนัง วยากรณปาเทนะสังคีตันตัมพนามาเสเอ